สวัสดีครับมาพบกับผมช่างนุโนนทอง คลิปนี้ก็มาชมการสาธิต ติดตั้งรางน้ำ pvc นะครับในแบบจำลองนะครับ นี่นะครับรางน้ำ pvc เขาจะมีชุดขาของเขาโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับก็จะมีเงี่ยงมีล็อกของเขา ตัวนี้หนานะครับหนาทน ครับให้ดูร่องของมันนะครับให้ดูใกล้ๆเลย นี่ครับล็อกในส่วนปลายเขาจะเข้าล็อกแบบนี้นะครับ จะเสียบเข้าร่องล็อกอย่างเงี้ย นี่นะครับในการติดตั้ง ในส่วนของปลาย ขารางน้ำ ในส่วนของหัวเขาก็จะ เอาเข้าอย่างนี้เลยนะครับ เวลาเรา สวมเข้าเนี่ยนี่ยังไม่ไม่ลงล็อกนะครับต้องตบลงให้แรงๆมันถึงจะลงล็อกมัน แต่ตัวนี้มือเดียวนะครับทำให้ดู นี่นะครับให้ดูชัดๆมันจะอยู่ลักษณะ เกี่ยวกันอย่างนี้นะครับ นี่ครับขาเขาจะมีสามเงี่ยงออกมาอย่างนี้ครับ ส่วนส่วนตัวสุดท้ายจะห้อยห้อยตรงนี้นะครับ ห้อยรางน้ำตรงนี้ คือยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ในการติดตั้งระยะของเราเนี่ยก็แล้วแต่เราเลย อย่างน้อยๆห่างสักห้าสิบเซน นี่นะครับตัวนี้ผมยิงสกรูไว้สองตัว เป็นแบบจำลองตัวนี้ก็ เปรียบเสมือนชายคานะครับ แต่ทำตรงแค่ให้ดูครับ ให้เรายิงใส่แปร ตัวสุดท้ายนะครับ ของชายคา เขาก็จะมีตำแหน่งในการยิงของเขาเขาเจาะรูไว้หกรูนะครับ อย่างน้อยๆเราต้องยึดสัก สกรูสักสี่ตัวนะครับ นี่นะครับตำแหน่งระยะอยู่ที่เรานะครับ ห่างถี่อยู่ที่เรา กำหนด สี่สิบห้าสิบ เซนได้หมดครับ สี่สิบก็จะแข็งแรง ห้าสิบก็ถือว่าโอเคแล้วครับ แต่ตัวนี้ผม ยึดให้ดูสองตัวนะครับขารางน้ำขาห้อยรางน้ำ ตัวนี้รางน้ำที่ผมเอามาสาธิตให้ชมนี่ความยาว สองเมตรนะครับ นี่ครับในการติดตั้งผมจะติดตั้งให้ดู เมื่อเรา ยึดขารางน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกตัวทุกจุดทุกตำแหน่ง ในการติดตั้งนี่ครับมันจะลงล็อกของมันนะครับส่วนปลาย เมื่อเราส่วนปลายลงล็อกแล้ว ส่วนหัว นี่ครับตบเข้าเลยนะครับ บีบเข้าต้องตบเข้าแรงๆมันจะเข้าล็อกมันพอดีนะครับ นี่นะครับ มีกี่ขาแล้วก็ตบเข้าทุกตัวเลยนะครับ แข็งแรงครับเพราะว่าขา ห้อยรางน้ำเนี่ยเขาทำมาอย่างอย่างดีเลยครับนี่ครับดูชัดๆนี่ส่วนปลายมันจะอยู่อย่างเงี้ย ส่วนหัวก็จะประมาณนี้ครับมันจะหนีบไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีขาห้อยด้านล่างตรง ข้างในแปรตัวสุดท้าย ใช้ดีใช้ทนครับ รางน้ำ pvc ดีกว่ารางน้ำสังกะสีเยอะเลยครับ แต่ว่าราคาก็จะสูง ไปตามสเปคของเขานะครับ นี่ครับความแข็งแรง ต้องบอกว่าแข็งแรงมากนี่ครับ อันนี้แค่สองตัวนะครับขายึดแค่สองตัว ถ้าปกติที่ติด อย่างน้อยๆมาตรฐานมัน ห้าสิบเซนนะครับความห่างห้าสิบเซนของขามัน แต่ถ้าเราอยากได้ถี่กว่านี้แข็งแรงกว่านี้ก็สักสี่สิบเซนก็ยังไหวนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จอย่างนี้นะครับเราอยากถอดอยากรื้อทำไงครับ ไปงัดไม่ออกนะครับ ไปงัดมีแต่จะแตกนี่ครับถ้างัดอย่างนี้เนี่ยแตกเลยขา ก็มีวิธีถอดครับ ในการถอดเนี่ยต้องถอดออกด้านข้างนะครับ ออกด้านใดด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับมันจะง่ายมากเลยครับในการถอด แต่ว่าในในลักษณะดึงหรือว่าน้ำเยอะๆมันจะไม่มีทางหลุดเด็ดขาดครับเพราะว่า มันอยู่ยึดล็อก ของเขาพอดี นี่นะครับ เรียบร้อยแค่นี้เองครับ